ครับแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นมาติดเกริ่นเอาไว้นะครับวันนี้กิจกรรมสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถึงการแก้ไขปัญหาเรื่องของปาล์มน้ำมันนะครับราคาปาล์มน้ำมันนั่นเองวันนี้รวมแกะประเด็นกับท่านมุนกล้าพรหมสิ้นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เกียรติกับทางรายการครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
ต้อนรับสู่แหลงข่าวชาวใต้นะครับ
ค่ะ
เมื่อที่ผมบอกไว้แล้วครับนี่เดือนมิถุนายนนะเดือนหน้านี่เดือนสำคัญกรกฎาคมแต่ว่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็ทุกจังหวัดเนี่ยได้จัด
ใช่
ค่ะ
กิจกรรมสำคัญนะครับในส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในห่วงที่ผ่านมามีอะไรบ้างครับท่านรองครับ
ครับการในปี มหามงคล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับซึ่งเป็น
ครับ
ปีที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนม พรรษานะครับหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาในวันที่ ยี่สิบแปด
อืม
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงรัฐบาลได้จัดโครงการ สำคัญสำคัญไว้สิบโครงการจากทุกหน่วยทุกหน่วยงานนะครับ
ครับ
ขณะนี้ของสุราษฎร์ธานีเนี่ยเราได้ kick off ไปแล้วสามโครงการ
ค่ะ
อืม
โครงการแรกก็คือเป็นโครงการ กิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระเกียรติพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ
ครับ
ซึ่งกระทรวงมหาดไทย รวมกับส่วนราชการและประชาชนนับหมื่นแล้วครับได้รวมกันจัดกิจกรรม
อืม
ไส้ไส้วิ่งไส้ปั่นของไส้เดินของเราเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากยะลา เราก็เข้ามาถึงมาเรื่อยๆมาถึงสุราษฎร์ธานีเขตอำเภอ
อืม
เวียงสาเมื่อวันที่สิบสองนะฮะสิบสองที่ผ่านมาสิบสองมิถุนายนนะครับแล้วก็มาพักตรงที่
ครับ
สุราษฎร์สองคืนแล้วก็ขณะนี้เนี่ย ก็ได้ไปพักที่สุดท้ายก็ไปพักที่พระบรมธาตุชยา
อืม
และขณะนี้เมื่อวันที่สิบสี่ก็ได้ส่งต่อให้กับ จังหวัดชุมพรไปแล้วอันนี้คือกิจกรรมแรก
ครับ
นะครับต่อไปก็ชุมพรว่าไปเรื่อยๆไปจนถึงกรุงเทพ
ค่ะ
อืม
นะครับนี่คือกิจกรรมแรกที่จะทำไปเสร็จแล้ว อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับเขาเรียกว่ากิจกรรม โครงการเจ็ดสิบสองล้านต้นพลิกฟื้นพื้นป่าเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติด้วยเช่นกัน
ครับ
โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้จัดกิจกรรมต่างๆนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาเช่นกันนะครับ
ครับ
เป็นโครงการที่จัดขึ้นมีกิจกรรมแจกกล้าไม้ให้กับ ส่วนราชการภาคเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเพื่อนำไปปลูกเป็น เป็นสร้างตั้งต้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยโครงการนี้นี่ตั้งเป้าไว้ที่ เจ็ดสิบสองล้านต้นนะครับแต่ว่าสุราษฎร์ธานีได้ kick off ไปแล้วเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
นี่คือกิจกรรมที่สอง
ครับ
และก็กิจกรรมที่สามซึ่งได้จัดไปเสร็จเมื่อวานนี้เองนะครับ kick off ถูกพร้อมกันทั่วประเทศเช่นกัน
ค่ะ
เป็นโครงการพัฒนาเจ็ดสิบสองสายน้ำ ย่างย่างอย่างยืนนะครับ โครงการนี้โดยกระทรวงเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นเจ้าภาพหลักนะครับรวมบูรณากับกรมชลประทาน มีของมีของยุติธรรมมีของมหาไทยรวมกันนะครับ ได้จัดขึ้นที่ ฝ้ายคลองทาทองตำบลชัยครามอำเภอดอนสักเมื่อวานนี้เองนะครับรวมอื่นๆที่เขาเข้าสู่ระบบ ระบบซูมพร้อมกันเนี่ย ยี่สิบห้าจังหวัดนะครับ โครงการนี้มีเป้าหมายเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองนะครับทางพัฒนาทางสร้างไม้ทางขุดหลอกเจ็ดสิบสองแห่งทั่วประเทศนะครับอันนี้คือโครงการที่จัดไป สร้างกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติของสุราษฎร์ธานีซึ่งได้จัดลงไปแล้วนะครับ
อ่านี่
อืมนั่นคือสร้างกิจกรรม
ใหญ่ๆจัดไปเลยเนาะ
ครับ
อ่ะที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
ครับ
ทีนี้ในระยะอันใกล้นี่ยังมีโครงการอะไรต่อเนื่องจากสร้างโครงการนี้ไหมคะ
โครงการที่สำคัญอีกโครงการที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็คือโครงการโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาเนี่ยนะครับ ในจัดขึ้นระหว่างวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับ
ค่ะ
ถึงวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย รวมทั้งหมดเนี่ยโครงการนี้บรรพชาเนี่ยยี่สิบเอ็ดวัน จัดขึ้นที่วัดไตรธรรมารามพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
โดยล่าสุดเนี่ยก็ได้มีมีการรายงานตัวแล้วที่จะเข้าโครงการนี้นะครับแล้วก็มีการชี้แจงในทางปฏิบัติแล้วโดยพระพรหมวชิระเมธาจารย์เจ้าคณะภาคสิบหกนะครับ เป็นผู้ชี้แจงเมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานะฮะ
อ
ค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการ
ืม
ที่ สำคัญอีกโครงการหนึ่งนะครับเป็นโครงการบรรพชาเพื่อเฉลิมพระเกียรติ ก็เน้นย้ำพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับทางไล่นะครับในช่วงระหว่างสี่สิบสี่กรกฎาคมถึงยี่ถึง ถึงสาม
สิงห้า
สิงห้า
สามสิงหาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็ไปรวมกิจกรรมโครงการนี้ได้ครับรวมบุญกันได้โดยไปตักบาตรไป
อืม
ถวายอาหารเพลที่วัดได้ที่วัดไตรธรรมารามได้นะครับหรือถ้าไม่สะดวกก็ท่านประสาน กับที่ทำการปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานีศาลากลางชั้นสองนะครับหลังเก่า หรือไม่ก็ ถ้าท่านประสงค์จะไปที่วัดเองเลยก็ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่ง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
สี่ห้า
ในช่วงระหว่างวันที่สี่ถึงแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ย ทั่วทุกจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยจะมีพิธีกรรม เขาเรียกว่าพิธีจัดมีพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
เพื่อใช้ทำนามพระพุทธมนต์ในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสองพรรษานะครับ ถึงแหล่งน้ำของจังหวัดสุราษฎร์ธานีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ภายในวัดพระบรมธาตุไชยานะครับ
อืม
ราชวรวิหาร มีซึ่งมีการประกอบพิธีนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วครั้งล่าสุดเนี่ยที่จัด พระราชพิธีนี้ได้แก่พิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เพื่อทำ นาม มุรธาภิเษกในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สี่ถึงหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
โดยก็โครงการนี้ประกอบไปด้วยหนึ่งพิธีกรรมพิธีพิธีกรรมกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์จัดขึ้นในวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
เวลาประมาณบ่ายสอง ซ่องพิธีเสกน้ำทำพระพุทธมนต์จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่เจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ครับ เวลาประมาณห้าโมงเย็น แล้วก็พิธี เวียนเทียนสมโภชนามจะจัดขึ้นในวันที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาเที่ยงนะครับ กิจกรรมรายละเอียดต่างๆนี้ก็จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
ซองกิจกรรมใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้แล้วนะคะ ทีนี้แต่ตรงนี้สักนิดนึงค่ะ อีกเรื่องนึงที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเหมือนกันก็คือการเลือกสวแล้วค่ะท่านรองค่ะพันพื้นแล้วมั้งตอนนี้
ครับ
ครับก็เมื่อวันวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นการเลือกระดับจังหวัดเลยนะครับระดับจังหวัดของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราก็จัด
ค่ะ
กันที่กกตเข้าไปจัดกันที่โรงแรมบรรจงบุรี
ค่ะ
ครับ
ซึ่งก็ในวันนั้นก็จัดไปด้วยความเรียบร้อยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ไปพบปะ กับพี่น้องผู้สมัครนะครับ ก็เราก็ได้ผู้สมัครระดับจังหวัดไปแล้ว ในยี่สิบกลุ่มจริงของทุกจังหวัดในยี่สิบกลุ่มระดับจังหวัดก็จะเอาไปสองคนไอ้กลุ่มละสองคน
เป็นสี่สิบ
ค่ะ
รวมจังหวัดสี่สิบนะครับ
อืม
แต่ว่าของของจังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนั้นเนี่ย เอ่อสี่ไอ้ยี่สิบกลุ่มเนี่ยได้ไปผ่านระดับจังหวัดไปแค่สาม สามสิบเก้าคาดไปหนึ่ง
ค่ะ
เนื่องจากในกลุ่มที่สิบแปด
ครับ
มีผู้ผ่านการการ การเลือกระดับเลือกเพียงคนเดียว
สมัครคนเดียวไหมครับกลุ่มนี้
อืม
ไม่สมัครอาจจะหลายคนแต่คะแนนอาจจะ คนได้คนเดียวนะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้น ก็ได้ไปสามสิบเก้าคนไปไปคัดเลือกระดับประเทศนะครับซึ่งก็ ใครเป็นใครมั่งที่ท่านแยกรู้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวท่านไปตามในของเว็บไซต์ของของกกต
ค่ะ
ก็ต่อได้นะครับ
เขาก็มีเขาจะเขาจะมีการประกาศ นะครับก็เลือกกันที่นั้นวันนั้นผู้ว่าก็ได้ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ไปพบปะแล้วก็แสดง ความคิดเห็นแสดงความยินดีกับผู้ได้รับเลือกแล้วนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
ก็เป็นสวที่ผ่านระดับ
จังหวัด
จังหวัดไปแล้วสามสิบเก้าคนของสุราษฎร์ธานีก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรครับ
ค่ะ
ครับ เข้ามาแตะเรื่องนี้นิดนะครับหนึ่งเมนูอ่าหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิญชวนที่เนี่ยนะครับโครงการนี้ตอนนี้เรารบส่งมาเลยแล้ว
ครับก็เป็นเป็นโครงการที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดหรือเอ่อสำนักงานวัฒนธรรมเนี่ยเขาได้จัดขึ้น ครั้งที่แล้วปีที่แล้วนะครับก็ ก็หลังจากจัดไปแล้วเนี่ยก็ได้ รับฟังเสียง feedback กลับมาว่า บางเมนูบางบางเมนูเนี่ยไม่ค่อยรู้จักหรือไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่รู้มาแต่ไหนอะไรแบบนี้นะครับก็ปีนี้ก็เลยกระทรวงวัฒนธรรมก็เลย
ค่ะ
ว่าจะจัดไม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้มันชัดเจนดีขึ้นนะครับเป็นเรื่องราวของอาหารที่มีที่ไปที่มามีวัฒนธรรมมีแหล่งวัตถุแหล่งวัตถุดิบ
อืม
แหล่งการวิธีการปรุงอาหารที่มันเป็นสัญญาสัญลักษณ์ของของท้องถิ่นนั้นๆจริง
เป็นเอกลักษณ์บ้านเรานะ
ครับอืม
บ้านเราจริงๆนะครับก็มีหลักเกณฑ์อะไรมากมายนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีเรื่องของสมุนไพรไทยโดยกรมการแพทย์ไทยด้วยนะครับไอ้ที่จะมารวมกันคัดเลือกในในในปีนี้
ค่ะ
ครับ
นะครับก็มีกรมแพทย์ไทยการท่องเที่ยวกระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงเกษตรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนภาคประชาสังคม นะครับทำเพื่อที่จะให้เป็น ซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับอาหารที่เป็นภูมิของของของคนไทยของของบ้านเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
หลักเกณฑ์มันจะมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นของท้องถิ่นจริงๆนะครับหลักเกณฑ์ก็ประกอบไปด้วยหกหลักเกณฑ์นะครับ
ครับ
หนึ่งก็คือด้านประวัติความเป็นมาด้านภูมิปัญญา วิธีปรุงเคล็ดลับต่างๆที่เป็นที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของของบ้านเราท้องถิ่นบ้านเรา
ค่ะ
นะครับสองด้านคุณค่าแก่การสืบสานสืบสืบสานและถ่ายต่อต่อไปนะครับ สามด้านวัตถุดิบท้องถิ่น ที่สำคัญของของอาหาร
ครับ
สี่ด้านการเผยแพร่และพัฒนาต่อยอด เพิ่ม มูลค่าทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับห้าด้านโภชนาการหกด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนี้คือหลักเกณฑ์ที่จะคัดเลือกเป็นเมนูหลักนะครับ
อืม
ในการที่จะคัดเป็น หนึ่งหนึ่งอาหารหนึ่งท้องถิ่นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับอ่า
ปีนี้จะคัดเลือกสามเมนูคืออาหารคาวอาหารว่านและอาหารว่างนะครับ
อืม
อ๋อ
เพื่อผู้สนใจนี้จะเปิด รับสมัครได้ในระหว่างวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อวานเมื่อวาน
ค่ะ
ครับ
นะครับจนถึงวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับท่านจะสมัครทั้งสามประเภทก็ได้คาวว่านว่าง นะครับ กรรมการก็จะคัดเลือกเมนูเนี่ย ที่ผ่านเกณฑ์หกหลักเกณฑ์ที่ผมว่าไปสักครู่เนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วก็เปิดให้พี่น้องเมื่อได้ครบหลักเกณฑ์แล้วก็จะเปิดให้พี่น้องได้โหวต
อืม
ได้โหวตเลือกโดยพี่
อืม
ค่ะ
น้องเราเองนะครับ หลังจากนั้นเมื่อได้ได้พ้นแล้วเนี่ยได้พ้น เมนูอาหารที่ได้รับโหวตสูงสุดแล้วเนี่ยทั้งสามอย่างเนี่ย ก็จะส่งไปให้กระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมทำการ เผยแพร่ของอาหารต่างไปทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับ คาดว่าภายภายในเดือนซึ่งซึ่งสิงหาคมนี้ก็คงจะได้เมนูจานเด็ดแหละของของ
ค่ะ
อ่า
ของท้องถิ่น นะครับสมัครได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด
นะครับ
ค่ะ
สุราษฎร์ธานีนะครับ
เปิดแล้วนะครับตอนนี้นะครับตั้งแต่แต่ว่านะ
ครับเปิดแล้วครับเปิดแล้วครับ
อ่าลุ้นกันแล้วว่าปีนี้ของบ้านเราอีเป็นอะไรนะคะ
ครับ
อ่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ชาวสวนนี่โดยเฉพาะชาวสวนปาล์มเขาติดตามเหมือนกันค่ะท่านรองก็คือการแก้ปัญหาราคาพ่นปาล์มตกต่ำตรงนี้เรามีแนวทางกันผันพือมั้งคะ
เรื่องนี้เนี่ยเป็นช่วงก็ช่วงช่วงสองสองเดือนที่ผ่านมานะ มันเป็นช่วงที่ฝนถึงช่วงแล้วก็ อากาศค่อนข้างแรงมากนะครับเพราะฉะนั้นพ่นปาล์มเนี่ย บางที่คุณภาพดูเหมือนกับว่ามันสุกดี
อืม
อืม
ครับ
นะครับดูเหมือนว่ามันสุกดีแต่ปรากฏว่าสุกแดดพอไปผ้าข้างในนี้ไม่มีเปอร์เซ็นต์น้ำมันไม่มี
ทุกแดด
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอมันมันไม่มีปั๊บโรงงานเขาก็ ไม่สามารถที่จะรับซื้อได้ในราคาที่สูง เพราะฉะนั้นก็เลยราคามันก็ลงมาสักนิดนึงนะครับแต่ว่าในในช่วงระยะเวลาช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ย
ค่ะ
ราคาก็ขยับขยับขึ้นมาแล้วละเป็นสี่บาทห้าเกือบถึงห้าบาท ขายถึงห้าบาทแล้วนะครับแต่ว่า ก็คือ เอ่อ ในในการประชุมครม.เศรษฐกิจเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี้ยได้มีการออกมาตรการสำคัญหลายข้อ นะบังคับใช้แล้วนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็คือกำหนดให้มีการซื้อขายไบโอดีเซล บีร้อยเนี่ยตามราคาที่ประกาศจากสำนักนโยบายและแผน พลังงานนะครับจากโรงกลั่นเนี่ยเป็นน้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันไบโอดีเซลนะครับ สามสิบเอ็ดเป็นสามสิบบาทต่อลิตรเดิมมันยี่สิบเจ็ดบาท
ค่ะ
ขณะนี้ให้ค่ายสามสิบ ทางนี้ผู้ค้ารายใหญ่เช่นปตท.บางจากยอมรับ การเจรจาและรับปากว่าจะซื้อบีรอยตามประกาศดังกล่าวคือหมายความราคาสูงขึ้นซื้อราคาใน
อืม
ค่ะ
ราคาที่สูงขึ้น
อืม
นะครับถึงถ้าในราคานี้มันจะทำให้เกษตรกรขายปาล์มได้ใน ราคากิโลกรัมละประมาณเจ็ดบาทเก้า เจ็ดบาทไอ้สี่บาทเจ็ดสิบถึงสี่บาทเก้าสิบในโอกาสต่อไปนะครับซึ่งรัฐมนตรีก็ทันที่มาเยี่ยมเราวันนั้นท่านก็พูดว่าในเร็วๆเดี๋ยววันนี้จะขึ้นถึงห้าบาท
อืม
นะครับ สองมาตรการในการเพิ่มสัดส่วนการผสมไบโอดีเซล โดยผลักดันการใช้ให้ไบโอดีเซลเพิ่มขึ้นจาก บี เจ็ด เป็น บี สิบ ซึ่งหมายหมายความว่าใช้ไบโอดีเซลมากขึ้น
อืม
นะครับ ส่งเสริมการออกผลักดันการส่งออกน้ำมันดิบน้ำมันไบโอดีเซล บี ร้อยเนี่ย เพิ่มขึ้นซึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ย นายสุชาติชมกลิ่นชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้มาสุราษฎร์เมื่อวันทองวันที่ผ่านมาเนี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมก็ได้มีโอกาสไปต้อนรับด้วย ติดตามเรื่องราคานี้ราคาปาล์มน้ำมันด้วย นะครับซึ่งท่านภูมิธรรม เวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้สั่งการให้กรมเจรจาการการค้าระหว่างประเทศ ห้าตลาดตลาดต่างประเทศเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ
อืม
โดยเฉพาะ ทางไปฝั่งอินเดียห้าตลาดไม่ทางฝั่งทางอินเดียนะครับเผื่อส่งอินเดียมาขึ้น แล้วแล้วก็ดึงราคาผลผลิตในประเทศให้สูงขึ้นนะครับ และที่สำคัญก็คือป้องกันการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านที่ผิดกฎหมาย
อืม นี่สำคัญนะนะคะ
นะครับอันนี้เป็นมาตรการที่สำคัญนะครับขอแสดงว่าเนี้ย <coughs> มีความหวังว่า จะขึ้นถึงห้าบาทภายในไม่กี่วันนี้ครับ
ค่ะ
ผมเอาละครับไปส่งท้ายนะครับปิดท้ายกันดี <coughs> เรื่องของเรียน
เรื่องของเรียนค่ะตอนนี้ค่ะให้ท่านได้เชิญชวนชาวสุราษฎร์ธานีด้วยใครที่สนใจค่ะชาวบูชาเรียนมรดกโลกร้อยเก้าปีสุราษฎร์ธานีค่ะ
อืม
ถ้าสนใจต้องทำพันธุ์พืชมั่งอะไรมั่งคะท่านรอง
ครับก็เรื่องนี้เป็นนโยบายของสำคัญของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในเรื่องที่ผลักดันในสุราษฎร์ธานีเนี่ย
ค่ะ
เป็นเมืองที่เข้าสู่มรดกโลกนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่เล็งไว้หลายแห่งแล้วแต่การในการในทีมทำงานทีมคณะกรรมการต่างๆที่เขากำลังศึกษาอยู่เนี่ย จะดูที่พื้นที่แรกก็คือที่พระบรมธาตุไชยาก่อน
ค่ะ
นะครับการที่จะเข้าสู่มรดกมรดกโลกได้เนี่ยมันต้องเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติเป็นเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับถ้าเข้าสู่ การขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้เนี่ยมันก็จะทำให้ ประเทศไทยแล้วก็ชุมชนท้องถิ่นเนี่ย มี ปฐมมีเขาเรียกว่ามีอะไร มี feedback ในทางที่ดีขึ้นรอบ
อืม
ค่ะ
ทิศทางไม่ว่าด้านการค้าการขายด้านอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเศรษฐกิจรายได้มันก็จะดีขึ้นทั้งหมดนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่า
ครับ
คือว่าการทันการ การเตรียมตัวการกระบวนการในการดำเนินการในการไปสู้เข้าขึ้นทะเบียนมรดกโลกเนี่ย มันต้องใช้งบประมาณในการดำเนินการพอสมควรทีเดียวมาก
ค่ะ
อืม
ละไม่ใช่พอสมควรละมากทีเดียว
ครับ
ซึ่งโครงการนี้นี่ไม่มีไม่มีงบประมาณในการดำเนินการ ขณะนี้ก็ดำเนินการไปแล้วแล้วก็ทำการศึกษาวิจัยอะไรต่างๆไปพอสมควรแล้วโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏต่างๆมารวมช่วยกันซึ่งก็ใช้ตั้งเยอะ ก็เลยคิดว่า คิดว่า ทางคณะกรรมการก็เลยเสนอว่าควรจะหาทุนเป็นกองทุนของมรดก
อืม
กองทุนขึ้นทะเบียนมรดกโลกเนี่ย ก็คิดว่าสุดท้ายก็ได้มีโครงการ จัดทำเหรียญมรดกโลกร้อยเก้าปีของสุราษฎร์ธานีนะครับเป็น เหรียญของ พระ อวโลกิเตศวรนะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งในนี้มันมันก็จะมี สองแบบคือแบบเหรียญแบบเหรียญเนี่ยครับ แบบเหรียญจะมีทั้งหมดสี่ สี่จุดสิบสองแบบ
ครับ
นะครับหนึ่งก็คือเหรียญโลหะผสม ชนวนนะอันนี้สร้าง หกหมื่นเก้าพันเหรียญให้ชาวเหรียญละเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
ซ่อง เหรียญเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินจะสร้าง สองพันเหรียญ ให้ชาวบูชาเหรียญละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สร้างเหรียญเนื้อ เนื้อเงินลงยาสีเหลืองนะครับ อันนี้สร้างพันเหรียญ ให้บูชาชาวเหรียญละ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับซี่เนี่ยเป็นเหรียญชุดเนื้อทองคำ
อืม
อันนี้ชุดเนื้อทองคำนะครับ
ค่ะ
ในชุดจะมีทั้งหมดเก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญนะครับก็ ไอ้นี้แพงน้อยเพราะว่าเป็นทองคำแล้วก็มีเก้าเหรียญ
ค่ะ
เจ็ดหมื่นเก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ประกอบไปด้วยเหรียญเนื้อทองคำแท้ หนึ่งเหรียญเหรียญเนื้อเงินลงยาทองแดงหนึ่งเหรียญเหรียญเนื้อเงินลงยาสีเขียว หนึ่งเหรียญเหรียญกระไหลทองหนึ่งเหรียญเหรียญกระไหลเงินหนึ่งเหรียญเหรียญกระไหลหนักหนึ่งเหรียญ เหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยาสีแดงหนึ่งเหรียญ
ครับ
เหรียญเนื้อทองทิพย์ลงยาสีเขียวหนึ่งเหรียญ เหรียญเนื้อทิพย์ เนื้อทองทิพย์ลงยาสีน้ำเงินหนึ่งเหรียญนะครับอันนี้คือจุด
เหมือนที่เราเห็นเนี่ยใช่ไหมท่านรอง
ในตรงนี้ในภาพนี่ครับนะ
เมื่อในภาพชุดไอ้
เออ
อ่า
นี่เป็นชุดใหญ่ก็
ที่เราไกลเต็มเลยนะบาง
ค่ะ
ก็ไอ้นี่
บางมาจ้องไกลเต็มเลยไหมครับท่าน
ก็รีบๆจองนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วอีกแบบนึงก็คือเป็นแบบบูชาองค์ลอย
ค่ะ
อืม
บูชาองค์ลอยก็มีสี่แบบเช่นกันนะครับปิดทองเก้านิ้วสร้างเก้าองค์
ครับ
มอบให้ผู้มีอุปการคุณตั้งแต่สามแสนขึ้นไปตอน
อืม
ซึ่งอันนี้เต็มแล้วนะครับ
เต็มเลยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เต็มแล้วอันนี้เต็มแล้ว
นะอ่ะก็สามารถจะติดต่อกันได้นะครับที่ที่ไหนครับท่าน จ้องได้ที่
ไปที่ ที่สำคัญปกครองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับชั้นสองศาลากลางชั้นชั้นสองอาคารหลังเก่านะครับ ก็ประกับที่คลังจังหวัด
ค่ะ
อืม
สำนักงานคลังจังหวัดที่ศาลากลางชั้นชั้น ชั้นชั้นชั้นหลังเก่าชั้นหนึ่งครับอันนี้
ลังเกาเฉินหนึ่ง อ่าครับผม
อืม
ก็คือเปิดแล้วส่งให้จองแล้วรีบจองนะครับว่าตอนนี้ก็มีรถจองใกล้เต็มแล้ว
อ่า
ค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับ
อ่าครับผม
ที่ผมเคยพูดในรายการนี้ว่า พอสร้างครบเต็มจำนวนก็หมายความว่าถูกบล็อกทิ้งทันที
ที่เบิร์กทิ้งที
อืม
มีอยู่เดียวเดี๋ยวจะเสียดายกันนะครับ
นะครับนะ
ค่ะ
ครับนี่คือแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับขอบคุณท่านมนกล้าพรหมสิ้นนะครับรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ร่วมแก้ประเด็นครับขอบคุณมากครับท่านรองครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณท่านรองค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ